ดีเจต้นหอม-หล่งทั้งจูบทั้งหอมกลางไลฟ์ลูกเรือฟินกันหนักมาก เมื่อสาวอารมณ์ดีดีเจต้นหอมศกุนตลา เอาใจลูกเรือที่จิ้นหนักมากอยากให้แม่ลงเอยกับหล่งหนุ่มน้อยคู่จิ้น ที่ชาวเรือลุ้นหนักมาก อยากให้พัฒนาไปเป็นแฟน และดูเหมือนว่าดีเจต้นหอมจะไม่เบรกคนเชียร์แล้ว โดยล่าสุดในไลฟ์ขายขนมของเพจดีเจต้นหอมที่ชวนหล่งมาไลฟ์ด้วยกันตามที่แฟนๆเรียกร้อง นอกจากจะได้ใส่ชุดทีมนักเรียนเหมือนกัน แถมยังมีช็อตเด็ดๆ เมื่อดีเจต้นหอมปล่อยรหัสขายมาลัย แล้วลูกเรือก็ทุ่มกันไม่อั้นช่วยกัน donate จนได้เห็นช็อตสุดฟินของทั้งคู่ ต้นหอม-หล่งนั้นทั้งหอมและจูบกันแบบเขินตัวบิดกันเบาๆ แต่ก็ได้ทำตามสัญญาที่ตกลงกับแฟนๆไว้ จนต้นหอมยังบอกว่าไม่กล้าท้าทายลูกเรือแล้ว ทั้งหอมทั้งจูบเอ้ย โอ้ยฟินจิกหมอนไปตามๆกัน แถมยอดเงินที่ได้ก็สูงถึง สี่หมื่นสองพัน บาท ที่ดีเจต้นหอมจะเอาไปทำบุญทั้งหมด ได้ทั้งบุญได้ทั้งฟินกันไปเลย ลูกเรือต้นหอม-หล่งสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ